เต วรากรและน้องผักบุ้งคู่นักกีฬาที่รักกันและสนิทกันมาตลอดทำให้โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กต้องสะเทือนอีกครั้ง วันนี้ 9 พฤศจิกายน ทุกคนได้เห็นภาพคู่น่ารักของพวกเขาที่แสดงถึงความผูกพันและกำลังใจที่มีให้กัน มันจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่น่าติดตามและสนใจมากๆ น้องผักบุ้งหรือชื่อจริงว่าเต วรากรกำลังใจสำคัญของเต วรากรทีมหมอนทองวิทยาได้โพสต์ภาพคู่กับเตผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวทำให้แฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์และแชร์ภาพความน่ารักของพวกเขาพร้อมกับแคปชั่นเพลง ขาดเธอไม่ได้ ที่สื่อถึงความรักและความสนิทสนมของคู่นี้ ในภาพดังกล่าวก็เห็นได้ว่าเตผ่านในชุดทีมหมอนทองวิทยายืนเคียงข้างน้องผักบุ้งที่มาพร้อมเหรียญรางวัลและรอยยิ้มสดใสทำให้แฟนคลับต้องติดตาม และแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว พร้อมกับแท็กเตผักบุ้งที่เป็นที่พูดถึงของคู่นี้ แต่ที่น่าสนใจคือภาพนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาแสดงความรักและความสนิทของตัวเอง ให้กับโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเพราะแม้ว่าพวกเขาจะเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียง และมีแฟนคลับมากมาย แต่พวกเขาก็ยังเป็นคู่ครอบครัวที่รักกันและสนิทกันอย่างสุด ซึ้งทำให้เราได้เห็นว่าความรักและความสนิทสนมไม่ใช่เพียงแค่ในโลกของผู้ปกติแต่ก็อยู่ในทุกๆชีวิตของเราและเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ นี่คือเรื่องราวของความรักและความสนิทสนมที่เกิดขึ้นในทีมหมอนทองวิทยาที่ทำให้เราได้เห็นว่าความรักไม่ใช่เพียงแค่ในโลกของผู้ปกติแต่ก็อยู่ในทุกๆชีวิตของเรา และเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คุณคิดยังไงกับเรื่องราวของเต วรากรและน้องผักบุ้ง ความรักและความสนิทสนมในชีวิตของคุณมีอะไรที่น่าสนใจหรือไม่ ชีวิตของเราเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าติดตามและสนใจคุณเคยพบกับเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องการเข้ามาสนใจมันอย่างละเอียดหรือเปล่า มาแบ่งปันเรื่องราวของคุณกับเราในการคอมเมนต์ด้านล่างนี้